โอ้โห มาถึงก็ใส่อย่าเอ็กนะ เออ อย่าเอ็ก ไอตัวไฟนี่แม่งตีตีไม่เกรงใจธาตุเลยอะเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้เราถึงจะเกา โอ้โห แม่ง โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดี ตอนนี้เรามาอยู่กับซีคชิวๆเช่นเคย เปิดไมค์ยังวะ โอเค เปิดเรียบร้อยนะฮะ อ่าซีคชิวๆนะ วันนี้ก็สบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสถานการณ์จะเป็นใจให้เราหรือเปล่านะครับ เอ่อ เมื่อกี้โดนเขาเรียกว่าโดน อาร์ ที เอ จัดหนักมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าซีคจะปานีเราหรือไม่นะฮะ มา เริ่มละ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ก็เรานั่งดูนะ บ้านไหนดูดีเข้าได้บ้างนะครับ อันนี้น่าจะไวนะ ไวคือความหมายคือเดี๋ยวเราตอนนี้มัน lead speed ยี่สิบแปดด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอรอดูว่าอาการเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราค่อยรู้ว่าเราจะเข้าหรือไม่เข้านะ อืม speed สิบเก้านะ โอ้โหแม่ง speed รัวๆเลยว่ะ บ้านนี้ก็คือผมยังกลัวอยู่นะ โบเวิร์ก อืม แต่ละตัวนี่ โอ้โห เอาเรื่อง เฮ้ย บ้านนี้ ขออนุญาตได้ป่าวะ บ้านนี้ขอเล่นแบบชิวๆได้ไหม เออ ชิวๆ น่าจะบ้านนี้ได้นะ เพราะว่าผมว่าตัวไฟผมว่าไม่น่ามีประเด็น ตัวไฟไม่น่ามีประเด็น เราทำ เอ ซี ซี มาถึงอยู่แล้วนะ อืม ตามคาดนะ โอ้โห ตัวไฟไม่มีประเด็น แต่มึงจะสวนกูทุกรอบไม่ไหวนะเว้ย เออ สวนทุกรอบไม่ไหวนะน้อง เราจะฆ่าไลลี่ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตั้งกันบ้านแบบนี้นะฮะ เราฆ่าไลลี่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปฆ่าโบเวิร์กต่อ ตัวนี้ไม่มีประเด็นนะ ตัวไฟไม่มีประเด็นเลย มัน มันดูอันนี้หลวมไปหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ จังซี่มันต้องถอน อ้าวโอ้โห มัน มันไม่ มันไม่คุยด้วยว่ะ มันไม่ยอมคุยด้วยว่ะทุกคน โอเค จุดคราวนี้ไลลี่ตายแล้วนะ คราวนี้ขอให้ตัวนี้ stun โอเค สวยงามมากครับ ขอให้ตัวนี้ stun ตอนนี้เขาใส่เคาน์เตอร์นะ ผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทำท่าอะไรเท่าไหร่เนาะ อืม อันนี้ใส่เนมแน่นอน เนมเปล่าวะ ไม่เนมด้วย Glancing Hit รัวๆนะ โอเค โอเค มี Glancing Hit รัวๆนะครับ ขอปั่นหน่อยดิ โอเค อันนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ บ้าน อันนี้บ้านง่ายนะ บ้านง่าย แล้วก็เรียกว่าเปลืองตัวพอสมควรนะครับ โอเค เรียบร้อยนะ ผ่านไปอย่างสวยงาม ดาบแรกอย่างน้อยก็ได้กำลังใจหน่อยเว้ย เออ ดาบแรกก็ได้กำลังใจนิดนึง อันนี้ อ่า อันนี้คิดว่าน่าจะไอ้นี่ได้นะ เอ่อ เราจะศาสตร์ก็ไม่ work นะ ศาสตร์ไม่ work เพราะว่า เราต้องเกานะ อันนี้ต้องเกา เออ อันนี้น่าจะได้ โอเค เอาไปบ้านนี้แล้วกัน เกาไป เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แฟงแม่งใส่ เนมเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่ใส่เนมใส่เดททอยเปล่า เจาะเข้าไปนะ นี่แฟงฟักลู่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เราก็เข้าตัวนี้ไปก่อนนะ เข้าตัวนี้ไปก่อน เอากลางได้นะ มันไม่มีตัวดูด buff อยู่แล้วนะครับ อืม อ่ะ กลางขึ้นมาก่อน ไม่ติด โอเคเราใส่เดททอยนะถือว่าโอเคถือว่าจบเพราะว่าเรา เราพูดตรงๆผมก็จำไม่ได้ว่าใส่เดททอยยังวะนะ โอเควนไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆ อืม อืม โอเค หยุด damage ก่อนหยุด damage ก่อน โอเค เฮ้ยมาถึงนี่นี่ก็เอาอีกแล้ว โอเคสวยงามฮะ โอ้ผมก็ลุ้นอยู่นะแม่งจะตายปะวะ <laughs> กลัวแม่งยังไม่ตายอันนี้เป็นทีมโบราณนะก็คือแฟงฟักลู่นะครับเป็นทีมโบราณซึ่งโบราณในที่นี้ก็คือก็ไปได้หลายบ้านไปได้หลายบ้านแล้วบ้านนี้ผมก็เห็นโอกาสว่า ต้องลองซะหน่อยนะมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่เราจะโอเคหน่อยก็ เดี๋ยวตัวสุดท้ายเราก็เหลือแค่ อ่าเหลือแค่พินไว้นะครับเหลือพินไว้ได้ที่เหลือแล้วก็อันนี้น่าจะคุมอยู่สบายๆเลยนะ มันจะ X มันมันจะ X มันจะเอิกอะไรก็นั่นน่ะเว้นแต่ว่ามันจะเข้าเข้าฟักจนฟักแตกนะครับเออถ้าเข้าจนฟักแตกก็ต้องยอมมันแล้วล่ะนะแต่ว่าไม่น่านะไม่น่าขนาดนั้นเพราะฟักเราก็ทำมาเต็มที่นะ แบบนี้โอเคยังไงเราก็โอเคนะครับชนะแน่ๆเพราะว่าเราเดททอยเลือดมันได้นะครับมันจะฮิวมันจะ X อะไรยังไงเราก็ค่อยๆเกาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแฟงเนี่ยคือเราสามารถใส่เป็น speed def def ได้นะ speed def def หรือว่าสาม def ก็ได้แต่ถ้าถ้าเป็นผมก็ให้มันน็อกรอบหน่อยนะหมายถึงว่ามีเป็น อี เอ็กซ์ เนาะ อี เอ็กซ์ Destroy ที่ ค่อนข้างน็อกรอบกับชาวแก๊งนะฮะ แบบนี้เราก็ได้รีด damage นะเราได้รีด damage ไปเรื่อยๆโอเคสวยงามครับ โอเค อันนี้ยังไงวะ โอเคอันนี้เขาตีเร็วซะด้วยนะครับ เอ่อ โอ้ตรงนี้ตรงนี้ผมคิดว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจโดยการโนบาระโนบาระเอ่อทีมแบบว่า อันนี้ อ่าต้องใช้คำว่าทีมเหลือๆนะฮะทีมเหลือๆเออทีมเหลือๆธาตุน้ำนี่เอาอะไรดีวะเนี่ย ออน้ำไหมเอาออน้ำไหม เอาออน้ำไปกันเออหรือว่าไงดีวะ ออน้ำแต่จริงๆอยากได้ป้าว่ะโอเคป้าเอาป้าไปเล่นแบบไม่มี <coughs> เว้ยจาม อืมเอาป้าไปเล่นแบบไม่มี skill เนี่ยแหละมา skill ไม่มีนะชีวิตนี้มันอนาถจริงๆนะฮะไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าแม่งแดกยับเลยนะ มันจะหิวไปไหนไม่รู้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เออโอเค โอเคประมาณนี้แหละเอาไปเอาไปติดต่อนิดนึงเอาไปติดต่อนิดนึง ยังไงเราไม่โดนเข้าเพียวก็เข้าสักตัวเออไม่โดนเข้าเพียวเราก็จะโดนเข้าสักตัวนะจริงๆผมไม่อยากเสียวาไม่อยากเสียวาน้ำไปใช้คำนี้แล้วกันนะไม่อยากเสียวาน้ำผมก็เลยทำการเอ่อเล่นเป็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้อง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 ใจเย็นนะครับโอ้โหเราจะชนะใช่ไหมต้องก็ต้องฆ่าตัวนี้ก่อนเสือกขยันด้วยประเด็นโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเละ <laughs> เละฮะเละฮะโอเคต้องเจอคอไอเจ็ดไอ้สัสมึงต้องเจอนี่แหละไอตัวนี้แสบจริงว่ะ Attack Speed นะจนได้นะครับใช้คำว่าจนได้ต้องมาโดนอะไรแบบนี้นะครับทรงนี้เราเปิดมาเราฆ่าเราฆ่าอีมืดเลยนะเราฆ่าอีมืดเลยซึมเข้าให้โอเคแล้วเราก็มาฆ่าตัวนี้กันบัฟนะยังไงอีมืดเข้าเข้าเอ่อตัวนี้อยู่แล้วนะครับเข้าเข้าเอ่ออะไรวะเอ่อซอนย่าเข้าซอนย่าอยู่แล้วเด็ดทอยซะด้วยเดี๋ยวเรารออืมอืมตายห่าเลยหรือเปล่าไม่ตายเว้ยโบ๊ะนั่นไงตามนั้นนะจะโดนสองรอบติดแล้วจะโดนสองรอบติดหรือเปล่าอืมเอ็กขนาดนี้ไอ้เหี้ยเราน่าจะโดนใช่ไหมวะแล้วกล้องดับตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งใจเล่นจัดนะกล้องดับตั้งแต่เมื่อไหร่แม่งเอ้ยไอตัวไฟนี่แม่งตีตีไม่เกรงใจธาตุเลยอะโอเคอืมเด็ดทอยมาอย่างดีด้วยนะตอนนี้หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับเอ็กจนมึงมีท่าแล้วมีท่าอีกไอ้สัตว์คันหัวเลยวะจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เทิร์นหน้าเราจะถึงกลางนะ เทิร์นนี้เราถึงจะกลาง โอ้โห แม่ง X อีกแล้วอะแม่ง X หนักมากบ้านนี้ หนักจริงๆ ต้องยอมอะสองรอบติดนะ คือบ้านนี้เนี่ยคือโอเคเราฆ่าตัวนี้ไปแล้วนะ เพื่อกันว่าเราจะโดน buff อะไรใดๆก็ตามใช่ไหมแต่ว่าไอ้สองคู่นี้แม่งคือแบบน่ารำคาญจัดนะ เออ น่ารำคาญจัด โดนไปสองรอบ จะร้องเลย จะร้องนะอันนี้น่าจะได้นะ อันนี้น่าจะโอเค speed ยี่สิบสี่เหมือนกันนะครับ หวังว่าจะรอด อืม อืม มาถึงก็ใบ้กูเลยนะฮะ มาถึงก็ถูกทางเชีย อื้อหือ แม่งจะรัวใส่พี่อีกแล้ว ใจเย็นน้อง อืม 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 โอเค ฆ่าตัวน้ำก่อน เดี๋ยวซวย เอ้ย เซนนิสึเหรอ เฮ้ย เซนมืดเหรอวะ อ๋อ เซนลม มันนึกว่าเซนมืด อืม เรามีฮิวเยอะๆไม่ดีนะ อันนี้เราอาจจะเล่นเป็น เอ่อ แอมเบอร์ก็ได้นะครับ เล่นเป็นแอมเบอร์ ก็คือใช้แอมเบอร์ เอ่อ แฮกไฟนะ แอมเบอร์ แฮกไฟ อืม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  แบสแฮกไฟวะ โอเค ชุดนี้นะ ยังไงเราน่าจะออกเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้แอมเบอร์ไปรำ อืม แล้วก็อัน อืม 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 ดูรัวไปดิ ดูรัวไปนะครับ โอ้โห มาถึงก็ใส่ อย่าเอ็กนะ เออ อย่าเอ็ก นั่นแหละครับ อืม อืม พอก่อนนะพี่นะ พอก่อนนะพี่นะ เออ โอเค <laughs> เกือบแตกกู นี่ก็ใช้ได้นะครับ เป็นทีมที่เรียกว่ารวดเร็วฉับไว ปานสายฟ้าแลบ อันนี้ต้องวัดนะ ต้องวัดเท่านั้น วัดวาอารามเท่านั้นนะฮะ ไม่มีอย่างอื่นจะมอบให้นอกจากคำว่าวัดนะ lead ต่ำกว่าหน่อยนึงแต่ speed เราสุดกว่า อืมโอเคหัวโล่งอย่างนี้ก็เสร็จโจรฮะ เบะเบะเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะ เพราะยังไงคือผมว่าพัดน่าจะ อี เอ็กซ์ นะ พัดน่าจะ อี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นก็ combo ไปเลยแล้วกันสองชุดติดๆนะฮะสองชุดติดๆอ่าวูฟอ่าโอเคแล้วก็ชุนหมีนะครับ สองชุดติดๆไปเลยนะฮะ ไอ เวลก็ไม่เต็มนะฮะ แต่บ้านนี้เสกเร็วกว่า <laughs> เละนะฮะ บ้านนี้เร็วกว่าคือเละแน่นอน อ่าไหนวะ อยู่ไหนอะ วูฟ โอเค ยืมหน่อยยืมหน่อย หวังว่าจะเท่าเดิม หวังว่าจะทันนะ อือหือไม่ทันแฮะ อื้อหือไม่ทันแฮะ ไม่ทันแฮะ ไม่ทันแฮะ นี่ไม่ทันนะตามตามทรงนะก็คือไม่ทันคือไม่ทันนะครับไม่มีข้ออ้างนะฮะ ไหวป่ะวะเนี่ย เราต้องฆ่าตัวนี้ก่อน อืมไม่ทันนะ นี่มันไวกว่านี่เขาก็ทำมาไวกว่าเราสู้ speed ไม่ได้ก็ตามนั้นเลยนะ นอกนั้นตัวไม่มี นอกนั้นตัวไม่มี รอไปก่อน อีกสองปีเองอ่ะตีตีให้มันจบจบไป ผมว่าบ้านนี้ได้นะบ้านนี้ผมได้นะ เอาโบเวิร์กเข้าแล้วกัน save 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 ตัวเองนี่ลื่นไปสองสองบอกว่าสามลื่นไปสามมั้งเลย สถิติยังคงคุกรุ่นอยู่นะครับ สถิติยังคงเป็นแบบว่าแม่งลื่นยับยับอยู่ อันนี้เราจะยังไม่เรายังไม่โดดนะครับแม้ว่ามันจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่ทีมเนี้ยมันจะชอบใส่ดักกันน้ำมาเพราะว่ามันรู้ว่าเราเอาโบเวิร์กเข้าแน่นอนนะครับ พอมันรู้ปุ๊บเนี่ยเราต้องแบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน นะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือใดๆหรือแบบต่ำๆเลยนะแล้วค่อยโดดนะครับ ที่เหลือก็ยังไงยังไงอีฟิตถ้าเกิดมันมันมันจะถึงขั้นแบบเตาะจนกูแตกก็ปล่อยมันนะ เดี๋ยวเราฆ่าไลลี่ก่อนนะไลลี่แม่งสูบเลือดสูบเนื้อดีจัดนะ ใจเย็นน้องเลดร้อยทุกตัวเออ เดี๋ยวไลลี่ก็กลาง buff อีกแน่นอนนะครับ เราก็ระหว่างนี้เราต้องแปลงม้าคืนเรื่อยๆนะ เราแปลงม้าคืนเรื่อยๆเพราะว่าเราจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะให้ได้ให้ได้ปีกไวที่ให้ให้ได้ buff ของอ่าโบเวิร์กไวที่สุดนะ นี่ก็ชิวๆแล้วป๊อกป๊อกป๊อก อืมสบายสบาย สบายสบายนะครับอืมสบายสบาย อืมสบายสบายอ่าโอเค เฮ้ยใจเย็นน้องอ่าสกิดท่าหนึ่งก็พอนะครับ โอเค ซีรีวูฟเอาวะเออเว้ย ไม่เคยคิดมาก่อน นะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เราตีไม่ได้เหรอเนี่ย อันนี้ต้องอย่าสู้นานนะถ้าเป็นอันนี้ผมว่าน่าเอา B ดี เค ไปเล่นได้ ดี เค น่าจะเล่นได้อยู่เพราะว่าเรามีฮิวอ่อนๆนิดหน่อยนะแล้วเราก็ใช้ ม้าลดสองตัวนี้ลดไอ้อะไรนะไอ้อ้วนสองอ้วนนะ ลดสองอ้วน อืม เราแค่เอา ดี เค มาเพื่อให้สปีดมันเขาเรียกว่าถอยๆดอยๆไปเราฆ่าอีมืดก่อนนะครับอีมืดเป็นตัวสำคัญ ฆ่าอีมืดก่อน อืมโอเคแบบนี้ก็สวยนะแบบนี้สบาย ลดเกรดถอยเกรดไปเรื่อยๆนะครับทรงนี้ได้เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้อง โอเคอันนี้สวยละ โอเคสิบปีกอย่างรวดเร็วนะครับ สิบปีกอย่างรวดเร็วอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อตีซิกแบบชิวๆกับกิวชิวๆแต่ว่าเดี๋ยวบ้านพวกนี้ต้องเริ่มหาข้อมูลแล้วว่ะ นะต้องเริ่มหาข้อมูลว่า เข้ายังไงดีนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ซิกชิวๆแล้วพบกันในซิกถัดไปฮะวันนี้ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย